การจะทำกลยุทธ์ของ BI อะครับให้ประสบความสำเร็จเนาะโดยปกติกลยุทธ์ทางธุรกิจอัจฉริยะที่บอกว่ามันจะเป็นกรอบงานที่ช่วยให้องค์กรต่างๆครับใช้ตัว BI tool ที่เหมาะสมเพื่อจะมาใช้ในการวิเคราะห์เพื่อจะไปรายงานให้กับ CEO เนาะหรือรายงานให้กับ Manager นะครับ Director CEO นะครับหรือว่าลูกค้าเพื่อช่วยให้ประกอบการตัดสินใจ สิ่งสำคัญนะปลายทางสุดท้ายคือการใช้สมองมนุษย์ในการตัดสินใจว่าเคาะไม่เคาะ แต่ว่าตัว BI อะครับเป็นตัวที่ช่วยให้สร้างภาพข้อมูล หา Data Insight เพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้ผู้ที่สามารถตัดสินใจได้ครับ ไปตัดสินใจประกอบ ไปเป็นตัวประกอบเนาะว่าประกอบการตัดสินใจให้ตัดสินใจได้ดีสุดในเชิงธุรกิจ องค์กรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้พวก BI2 อะครับมาใช้ในการทำเยอะมาก แล้วถ้าเราสามารถกำหนดกลยุทธ์ในเชิงของ BI ให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ต่างๆเนาะก็สามารถจะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ ซึ่งเป้าหมายที่ต้องการนะครับของการนำตัว BI มาประยุกต์ใช้คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการทางธุรกิจ แล้วก็อาจจะใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการที่ดีมากกว่าเดิมเป็น innovation นะครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยสามารถจะขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เราจะเรียกว่าเป็นตัว data driven business องค์ประกอบนะครับที่สำคัญเนาะจะมีอยู่อันแรกเป็น right data คือข้อมูลที่ถูกต้องเนาะที่เราจะใช้ จะมีข้อมูลที่เราไปเก็บรวบรวมมาเนาะเราจะเรียกว่าเป็นตัว detail data คือรายละเอียดของตัวชุดข้อมูลต่างๆ คนที่รับผิดชอบเนี่ยครับเราเลือกคนที่รับผิดชอบคือ right people เนาะก็คือ analyst หรือว่านักวิเคราะห์ข้อมูลเป็นคนรับผิดชอบ input ที่เป็น detail data เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ต่างๆ ระดับตัว level ที่สูงขึ้น ในสายงานที่เป็น Data ครับ ก็คือตัว Management Listing ก็คือ list รายการในการบริหารทั้งหมดทั้งในฝั่งที่เป็นทรัพยากรมนุษย์เนาะในภายในองค์กรของลูกค้านะครับ หรือว่าของที่เป็นยอดซื้อยอดขายอะไรกำไรต่างๆ พวกนี้ครับ ก็จะมีหลาย ๆ ตัว Data ที่เป็นชุด ๆ ที่เป็น list ขึ้นมาอยู่ ซึ่งคนที่ดูแลต่อมาครับ เราจะเรียกเป็น Team Managers ก็เป็นหัวหน้าของ Analyst อีกทีหนึ่งอ่ะ เป็นผู้จัดการทีม ซึ่งเขาจะดูภาพรวมของชุดข้อมูลใหญ่ที่ list ไว้ในของตัวบริษัทเนาะ อีกอันหนึ่งที่เป็น Document นะครับ ที่เป็น Data ที่ทำการสรุปรายงานเรียบร้อยหมดแล้ว เราจะเรียกเป็น Management Summaries นะครับ ก็เป็นการสรุปการจัดการต่างๆ ที่ผ่านการวิเคราะห์ระดับล่างขึ้นมาถึงด้านบน คนที่รับผิดชอบก็จะเป็นตัวที่เป็นของ Department Managers หรือว่าหัวหน้าแผนกอะครับ ก็คือหัวหน้าใหญ่ของแผนกนั้นๆ แผนกการคลังเนาะ การเงิน ทรัพยากรมนุษย์ แผนก Marketing Digital Marketing แผนกของการผลิต หรือแผนก R&D หรือต่างๆ เหล่านี้ครับ ในภายในเวลาเราจะวิเคราะห์เนี่ยจะอยู่ลำดับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็บนสุดเราจะเรียกว่าเป็นตัวชี้วัดเนาะของตัวข้อมูลจะเรียกเป็นตัว KPI นะ KPI นะครับก็คือ Key Performance Indicators นะครับ คนที่กำหนดตัว KPI ก็คือ Executive นะครับก็คือผู้บริหารหรือว่า CEO ทำไมต้องกำหนดตัว KPI ด้วยตัว KPI เป็นตัวชี้วัดว่าตั้งการบรรลุเป้าหมายไว้ครับ ตั้ง goal ไว้ว่ายกตัวอย่างเช่น ธุรกิจของเราเราต้องการเติบโตมากกว่าปีที่แล้ว 60% อันเนี้ยเราตั้ง KPI ไว้ ดังนั้นผลลัพธ์เราจะต้องทำไงนะครับ สร้างกลยุทธ์สุดท้ายวัด KPI ตัว KPI นี้จะผ่านเป้าหรือเปล่า มองภาพเนาะพอไปในเชิงของเนี่ยมันจะต้องใช้ในเชิงของปริมาณนะครับ ไม่ได้มโนขึ้นมา ดังนั้นตัว Data ต่างๆ หรือ Action ต่างๆ ที่ตามเนี้ยจะต้องไปตอบสนองตัว KPI ในแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อที่ผู้บริหารกำหนดขึ้นมา สิ่งที่จะบอกของในรูปนี้ครับ ก็จะบอกว่า Right Tool เนาะเครื่องมือที่สามารถช่วยให้ Data กับคนทำงานร่วมกันได้ ก็คือ Business Intelligence นะครับ